คนที่เกิดวันพุธปีจอ การไปกราบสักการะบูชาพระให้ถูกโฉลกกับดวงของตัวเอง เน้นคือให้บูชาพระหลายๆองค์ร่วมกัน จะทำให้เงินทองเป็นกอบเป็นกำ และจะช่วยส่งเสริมในเรื่องบริวารชื่อเสียง และสิ่งดีๆที่เข้ามาจะให้เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำ คนเกิดวันพุธปีจอจะไม่เหมือนปีอื่นๆ เคล็ดลับคือ หนึ่ง ให้บูชาพระที่เราชอบ ไม่ว่าเราจะชอบพระองค์ไหนก็แล้วแต่ ให้เราหาสร้อยที่สามารถใส่พระได้หลายๆองค์ เน้นให้บูชาให้เป็นพวง และให้ใส่พระร่วมกัน ไม่ว่าจะห้อยติดตัว ให้ใส่พระหลายๆองค์ ให้เกินหนึ่งองค์ขึ้นไป หรือถ้าไม่สะดวกในการห้อยติดตัว ให้นำมาเป็นพวงกุญแจ ให้ใส่หลายๆองค์ร่วมกัน คนที่เกิดวันพุธปีจอ เน้นต้องบูชาพระที่เป็นพวง เป็นพุ่ม หรือบูชาหลายๆองค์ร่วมกัน ให้เกินหนึ่งองค์ขึ้นไป เคล็ดลับคือพระอะไรที่เราชอบให้เราบูชาหลายๆองค์ร่วมกันเป็นพวงๆให้เกินหนึ่งองค์ขึ้นไป เฉพาะคนที่เกิดวันพุธปีจอ